สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆมาทำความสะอาด รอบๆบ้านของเถ่าแก่นะครับเพื่อนๆจุดนี้เราจะต้องทำการถางให้หมดเลยครับ เครื่องตัดหญ้าเราตัดไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเครือครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะพันเข้าไปในเครื่องตัดหญ้าครับ เดี๋ยวทำการ ใช้เคียวครับเกี่ยวๆตัดๆเอาครับผม หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ถางไปเรื่อยครับแต่เราไม่ต้องเอาออกหมดนะครับเพื่อนๆเพราะว่า พวกเครือหญ้าสามารถปกป้องหน้าดินไม่ให้ดินสไลด์ได้ครับเราก็ทำแค่นี้แหละครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะดูสะอาดตาหน่อยครับ พอเข้าสู่หน้าหนาวแล้วจะไม่มีนะครับพวกเครือแบบนี้เหี่ยวแห้งหมดครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องต้องทำก่อนครับ นี่ก็คุมไปอีก เป็นเดือนเลยนะครับถ้าทำแบบนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ